สำหรับสโมสรสุพรรณบุรี FC ค่ะก็ออกแถลงการยืนยันข่าวนะที่สร้างความห่วงใยในวงการฟุตบอลไทยค่ะหลังจากมีรายงานว่านักเตะของทีมจำนวน 25 คนเนี่ยลงสนามการแข่งขันโดยไม่ได้รับเงินเดือนค่ะเนื่องจากสโมสรเนี่ยประสบปัญหาเรื่องของงบประมาณ โดยแฟนเพจทางการของสโมสรสุพรรณบุรี FC ค่ะได้โพสต์ข้อความชี้แจงว่าสโมสรขอยืนยันว่าข้อมูลที่หลายเพจเผยแพร่ไปเป็นเรื่องจริงแต่ทุกคนในทีมเนี่ยยังคงทำงานด้วยหัวใจที่รักสโมสรและมุ่งมั่นพาทีมเนี่ยอยู่คู่กับชาวสุพรรณบุรีต่อไป ซึ่งแถลงการระบุเพิ่มเติมนะคะว่างบประมาณหลักของทีมในขณะนี้เนี่ยมาจาก Official Partner ที่ร่วมสนับสนุนผ่านทางเพจสโมสรรวมถึงการได้รับการช่วยเหลือบางส่วนจากทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย แต่ทั้งนี้ค่ะทางสโมสรก็ได้มีการกล่าวขอบคุณแฟนบอลทุกคนด้วยค่ะที่ยังคงให้ความเชื่อมั่นแล้วก็เป็นกำลังใจพร้อมกับเปิดโอกาสให้ภาคเอกชนในจังหวัดสุพรรณบุรีรวมไปถึงผู้ใหญ่ใจดีทั่วประเทศเข้ามามีส่วนร่วมในการสนับสนุนสโมสรค่ะทั้งในรูปแบบของการเป็นสปอนเซอร์หรือการอุดหนุนสินค้าของทีมนั่นเองค่ะ แล้วก็ถึงแม้จะเผชิญกับความยากลำบากกันในช่วงเวลานี้ค่ะแต่ว่าสุพรรณบุรี FC ก็ยืนยันนะคะว่าจะสู้เต็มที่เพื่อให้สโมสรเนี่ยได้เดินไปข้างหน้าต่อแล้วก็เป็นความภาคภูมิใจของชาวสุพรรณบุรีต่อไปนั่นเองค่ะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่พูดยากเหมือนกันนะสำหรับเรื่องของงบประมาณเรื่องของเม็ดเงินต่างๆของแต่ละสโมสรที่มันจะเป็นสายป่านที่ยาวพอที่จะสามารถเลี้ยงดูทั้งสโมสรได้
ครับ ใช่นะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่ก็มีวิกฤตการเงินเกิดขึ้นมาต่อเนื่อง
อืม ค่ะ
นะแต่ว่าครั้งนี้สโมสรก็ออกมายอมรับเองเลยว่าข่าวลือที่ออกมาก่อนหน้านี้เนี่ยเรื่องจริงนะฮะดังนั้นเนี่ยก็เดี๋ยวต้องรอดูครับว่าจะมีกลุ่มผู้สนับสนุนเข้ามา
อืม
support ทีมเนี่ยในช่วงที่เหลือของฤดูกาลหรือไม่เพราะว่าการแข่งขันในฟุตบอลไทยลีกก็เพิ่งจะเริ่มมาเรียกว่ายังอยู่ในช่วงต้นเองเท่านั้นเองนะ
ค่ะ ใช่
ดังนั้นเนี่ยก็ต้องรู้ตัวเร็วอาจจะแก้ไขปัญหาได้เร็วนะก็เดี๋ยวต้องรอดูการจัดการของทีมสุพรรณบุรี
ค่ะ
FC นะครับ
ค่ะ